สวัสดีครับ วันนี้ผลงานดำน้ำวันนี้นะครับ ที่ผมไปดำน้ำล่าสมบัติมานะครับ วันนี้มีมือพระนะครับ มือพระนะ พระพุทธรูป เทวรูปนะครับ แล้วก็มีลูกสะกดนะครับสองลูกนะครับ แล้วก็มีลูกหนึ่งนะครับ มีแหวนทองนะครับ แล้วก็มีปลา มีตะกรุดโบราณนะครับ เหรียญอะไรไม่แน่ใจ เป็นเหรียญโบราณแน่นอนครับ นี่น่าจะอยู่ในยุคสมัยทวารวดีนะครับ คิดว่านะ ใครมีความรู้พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เหรียญนี้นะครับ งานแม่น้ำ แล้วก็พระกรุอีกหนึ่งองค์ครับ นี่ ไม่รู้ว่าพระอะไรนะ หลวงพ่ออะไร พระกรุนะครับ นี่เห็นไหม ผุไปหมดแล้วเนี่ย เสียดายมากเลย แต่พระกรุแท้แน่นอนครับ งานในน้ำ แล้วก็เป็นนี่ครับ อันนี้ชิ้นนี้สวยมากนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นแหวนเงินธรรมดา แต่ผมเสียดาย ผมมือบอนไปหน่อย ถูเลยโลหะยังไม่เซ็ตตัวก็เลยแตกนิดนึงนะครับ แต่ดูครับ ดูที่หัวมันนะครับ อันนี้เป็นอักษรอะไรไม่รู้นะครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ ใครมีความรู้นะ เกี่ยวกับอักษรโบราณ แจ้งผมหน่อย นี่เป็นแหวนเนื้องอ เอ้ย เนื้อเงินนะครับ นี่เลย ได้แหวนมาสองวงนะครับ ทองคำแล้วก็เงินนะครับ ลูกสะกด อันนี้ผลงานประดำน้ำวันนี้ครับ